สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเราชนะกลุ่มพิเศษ เราจะมาดูกันว่ากลุ่มพิเศษคือใครบ้าง ลงทะเบียนถึงวันไหนเช็คก่อนรับเงิน เจ็ดพัน บาทรวดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ตรวจสอบติดตามเราชนะกลุ่มพิเศษนะคะว่ามีใครบ้างหรือคือใครบ้าง ลงทะเบียนวันไหนและเช็คก่อนรับสิทธิ์รวดเดียว เจ็ดพัน บาท ติดตามโครงการแจกเงินของรัฐบาลมาตรการเราชนะ กรณีกลุ่มพิเศษว่าเป็นใครบ้างและลงและลงทะเบียนถึงวันไหน ซึ่งถ้าใครลงทะเบียนผ่านจะได้เงินทีเดียวรวดเดียวเลยนะคะ เจ็ดพัน บาท เราชนะกลุ่มพิเศษนะคะ ได้รับการขยายระยะเวลาเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษครั้งที่สามแล้วนะคะล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับการขยายระยะเวลาเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะครั้งที่สามสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง เราชนะกลุ่มพิเศษคือใครบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ หนึ่ง ผู้สูงอายุนะคะ สอง ผู้พิการ สาม ทุพพลภาพ สี่ ผู้ป่วยติดเตียง โดยประชาชนเหล่านั้นไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้ และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือนะคะเราชนะกลุ่มพิเศษลงทะเบียนถึงวันไหน มาดูกันนะคะ หน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เก้า เมษายนนะคะ ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงเวลาดังกล่าว จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสี่ ผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะได้รับวงเงินสิทธิ์จำนวน เจ็ดพัน บาทและสามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ หรือสมาร์ทการ์ด ได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่ สามสิบ เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะคะ ในขณะเดียวกันโฆษกกระทรวงการคลังแถลงความคืบหน้าโครงการเราชนะดังนี้นะคะ หนึ่ง ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดเจ็ด ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำนวน เจ็ดหมื่ เก้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท สอง ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น และยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้วจำนวน สิบหกจุดแปด ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นมานะคะ จำนวน หนึ่งแสนสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท สาม ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน สองจุดศูนย์ ล้านคน มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหก ล้านบาท ทำให้มีผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการแล้วทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสองจุดห้า ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งเป็นการใช้จ่ายของผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านกิจการนะคะ อัปเดตล่าสุด หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่